สวดมนต์สวดเสร็จแล้วโอ้ออกมาเลย
เหรอ
เอ๊ะตอนนั้นตอนที่ยืนคุยอยู่เมื่อกี้นะ
อาบน้ำว่าจะก็สวดมนต์บนสวดเสร็จแล้ว
ถ้าบอสไปเนี่ยจะเสียงดัง
แม่แล้วแล้วแล้วจังมา
หน้าโรงพยาบาลนะ
เพิ่นสวดแล้วแล้วจังโง่เย่ไปบ่ทัน
อาบน้ำโอ้ยลุงกินน้ำผมก็สบายใจแล้ว
บอสไปซื้อเนาะบอสจะสวดเสียงดังนะ
ว่าผมจะเป็นสวดมนต์หน่อยโอ้คนเสร็จแล้ว
ก็บ่สงสัยบ่เนื้อ
มี่กินข้าว
ตอนน้องสวดมนต์แล้วมากินต้มปลา ตอนน้องสวดมนต์แล้วมากินต้มปลา ก็มีหอดเนื้อ
เนื้ออยู่นี่แล้ว
โอ้ย
เนื้ออยู่นี่แล้ว
รักลุงชอบกินหัวแกว่า
ลุงชอบกินหัวเลยหัวให้ลุง
ให้อยู่มันต้มปลารส จงหัวไปข่อยเด้อแบบมาสิ
ลูกกินข้าวยัง
ไปสาบานเลยดิว่าแกเป็นสายลับอ่ะ แกไปสาบานน้องปู่เมื่อกี้เนี่ย
ตาเหลืองบ่
ดูตาแกแดงตาแกแดงแกจะ ร้องไห้นะตาแกแดงเนี่ย เฮ้ยเอาใกล้มาจากไหนวะ
ไปเลย
เอาใกล้มาจากไหนตัวหลงลุงตัวเสร็จเหรอ ที่เราคุยกัน
สวดเรียกกันไปสวดเรียกกันไป
กิน
ลุกเลยแล้วลุกเลยแล้ว
อย่าเว้นพักดิ
จากอนหมูเลย ถวยตีนนะจากอน
ทางประเดี๋ยวพอดี
มาก็เดี๋ยวมาของพัน กินข้าว
โอ้เป็นยังไง
หาปลาทำงานหนักมึงหาปลาไหม
มันออกมาเอาตีนกินเลย
ดูพันดีครับ เอามาทั้งสองข้างเลยอย่ามาข้างเดียว
นี่เต็มถ้วยเลย
โอ้ตีนยังไงเลยตัวของโปรด
มันไม่เปื่อยเลย
ต้องเอาให้ใส่รับเนาะตีน
มันเป็นไก่ไงพี่ไก่ ไก่ดำอ่ะ
ไก่ดำ
มันเลย
ก่อนจะปั้นแต่ว่าเข้ากันเนาะ
เราก็ไม่เห็นใจ กินไปหาแล้ว
ทางนั้นที่จะไม่กินหรอกเนาะทางนั้นเนาะเพราะว่ากินมานานแล้ว
กินทะลุส่วนหมดแล้ว
เพราะแบงค์เปลี่ยนแล้ว
กินกับป้าเลย
เนื้อมันแล้วกินไปแล้วต้องได้หัวไปเนี่ยมันนี่นะ
ต้มปลาแล้วกินเนื้อบ้านเหรอเม
ของแซ่บมาไปเมื่อแล้ว
งานเข้าค่อยแล้ว
น่าเห็นใจ
แต่เอ็ม
นั่นผมกินฮอทดอก
งานเข้าค่อยแล้ว เพื่อนบอกว่า
ตาเอ็มก็กินเนี่ยกินตอนมันน่ะ
ป้าแตนค่อยแอดมินนั่งกินกันอยู่นี่
ดูข้าวกัน
ดูข้าวอ่ะ
มันเม็ดก้อนหิน
แล้วกี่คลิปวันนี้
มากินหัวปลาทูแล้วไม่ได้มากินหัวปลาคอ
ก็ได้เยอะนะ
ลุง แกถ้าคลิปลุงวันนี้แกลงพรุ่งนี้ดิวันต่อวันดิ
อยู่แทบนอก
โอ้ได้การเลย ลงทีคนดูเป็นแสน
มันไม่ออกมาสักที
ออกมาคืออะไรเน็ต
นอนแบบนี้
นอนเต็นท์นอนเต็นท์
นอนเต็นท์นอนในทุ่งนา วันนี้ก็กลัวฝนตกอยู่ไม่ตก
ผ้าห่มมีไหมเขามีผ้าห่มดิเอาให้ต้องตองอ่ะ
มีครับมี
ก็นอนในบ้านในบ้านนอกไง
นอนด้วยกันกับผมเนี่ยสามคนเนี่ย
กางเต็นท์ในห้องแล้วกว้างนะ
เออ
เห็นบ่
เออ
ไปตามเมื่อกี้กัน
เราจะนอนหลับหรือเปล่าเขานอนด้วยอ่ะ
น้องตองยังไม่หลับนะ
เออจ้าต้องนอนก่อนค่อยดิ
แต่ต้องทดเสียงต้องตีเลยหู
ป้าคำใส่เมื่อคืนเที่ยงคืนเคาะข้างพัน
ก็ทำไม
ไม่รู้ป้าสั่งหมดฝืน
ฝันบ่
เขานอนกลนไง
ปากหลับ
ก็เป็นธรรมดา ใครหลับก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบ
เคาะให้หยุดกลนใช่ไหมเคาะหยุดกลนเมื่อคืนนี้ป้าคำใส่
น้องปากแปร
เดี๋ยวดูฟ้าดูฝนก่อน ถ้าฝนเดี๋ยวจะตก
ไม่น่าตกหรอกลุงหวังไม่ตก
ตกหรอก
ไม่ตก
เดี๋ยวน้ำค้างไงลูกเจ้าจะไม่สบายไหม
มันไม่นั่นนะ
ไม่ตกใช่ไหม
ไม่จะรู้
ไม่รู้
มองไม่ได้ลงเลย
ไม่มีฝนนะครับ0%
ฮะ
ใน1%
ไม่ฝนบอก
1%
ไอ้1%นี่แหละมันจะมาบอกผล50%
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง
เกม
เอาแล้วบอก
ไปแล้วหนึ่ง
บอกอยู่
เล่ท่าอะไรเข้าหน้ากูดูเลยเล่ท่าไหลเลยวันจันทร์น่ะ4%
ค่อยดูทีนึงค่อยเคล็ดฟันเลย
วันจันทร์4%
ลงตี
ฮะ
บอกว่า
ลงตี
หินตอนตีน่ะนะ
ตกหรอกไม่ตกหรอก
อันนั้นน่ะ มันเป็นหินอันนี้ลูกรังพิธีจุดธูปเป็นธรรมดา
ฮะ
วันงาน
แม่กะทินะคะ
น้อยอันนี้มันคอนเทนต์คอนเทนต์
แซ่บบ่จ้า
ทั้งเบิร์ดคอนเทนต์
แม่กะทิมาเด้อมาเด้อมาตุ่มมาโฮมมากินน้ำกันเด้อแม่กะทิเด้อ